สวัสดีค่ะท่านที่ติดตามทุกท่านและท่านที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะคะ เกี่ยวกับแนวทางการทำใบขับขี่ข้อเขียนนะคะ ในประเทศนอร์เวย์ คลิปนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องป้ายข้อมูลนะคะ หรือที่เราเรียกว่า opplysningsskilt นั่นเองนะคะ กลุ่มป้ายเหล่านี้ส่วนใหญ่พื้นจะเป็นสีน้ำเงิน สัญลักษณ์จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีพื้นสีขาว แล้วก็มีลูกศรในรูปต่างๆกันไปนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคลิปนี้ติ๊กก็จะไม่เน้นภาษานอร์เวย์เช่นเคยนะคะเอ่อถ้าท่านใดต้องการที่จะสอบข้อเขียนใบขับขี่ก็ติ๊กแนะนำให้พยายามอ่านเอ่อตัวอักษรที่เป็นภาษานอร์เวย์ให้มากๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ากลุ่มป้ายเหล่านี้มีลักษณะไหนบ้างไปดูเลยค่ะ
มอเตอร์ไวหรือทางหลวงพิเศษ เป็นถนนที่มีไว้สำหรับการขับขี่ที่ปลอดภัยและใช้ความเร็วสูง เส้นทางหลวงพิเศษอย่างน้อยจะแยกออกเป็นสองเลนโดยมีฐานกั้นกลางระหว่างเลนไปและเลนสวนทาง พร้อมป้ายบอกทางพิเศษต่างๆ ความเร็วพิกัดอย่างน้อย สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่สำคัญห้ามคนเดิน จักรยาน รถมอเตอร์ไซค์เล็ก หรือเรียกว่าโมเปดและรถแทรกเตอร์ ซึ่งกลุ่มนี้จะไม่อนุญาตใช้บนทางหลวงพิเศษนั่นเองค่ะ รูปด้านซ้ายคือ Slutt på motorvei หมายถึงสิ้นสุดทางหลวงพิเศษ ซึ่งเราจะเข้าสู่ motortrafikkvei หรือทางมอเตอร์เวย์คือรูปด้านขวามือ Motortrafikkvei ทางมอเตอร์เวย์ เดิมเรียกว่า motorvei klasse B และเป็นถนนที่คล้ายกับทางหลวงพิเศษ แต่ไม่ตรงตามข้อกำหนดทั้งหมด อย่างน้อยหนึ่งช่องจราจรในแต่ละทิศทางของการเดินทาง ต้องมีมาตรฐานที่ดี และอนุญาตให้เฉพาะยานพาหนะที่สามารถขับด้วยความเร็วที่แน่นอนเท่านั้น จึงจะสามารถใช้ถนนได้ และไม่มีข้อกำหนดเกี่ยวกับฐานกั้นตรงกลาง ทางมอเตอร์เวย์เกือบจะคล้ายกับทางหลวงพิเศษ คือคนเดิน จักรยาน มอเตอร์ไซค์เล็ก หรือรถแทรกเตอร์ ไม่สามารถใช้เส้นทางนี้ได้ ที่สำคัญทางมอเตอร์เวย์ไม่จำเป็นต้องมีฐานกั้นกลางหรือ midtdeler นั่นเอง และความเร็วจะไม่สูงเท่ากับทางหลวงพิเศษ ต่อมาก็จะมาเจอป้ายระบุการสิ้นสุดของมอเตอร์เวย์ แล้วจะวิ่งตรงไปถนนธรรมดา ซึ่งจะมีป้ายเตือนหรือระบุในขั้นตอนต่อไปค่ะ Holdeplass for buss ป้ายรถเมล์ ป้ายระบุว่าจุดนี้เป็นป้ายสำหรับรถเมล์ซึ่งเป็นไปตามกฎจราจร ป้ายนี้สามารถเป็นที่พักพิงเพื่อรอรถตามตารางเวลากำหนด Kollektivfelt for buss ป้ายขนส่งสาธารณะสำหรับรถประจำทาง การขนส่งสาธารณะสงวนไว้สำหรับรถโดยสารในนอร์เวย์ แท็กซี่ จักรยาน มอเตอร์ไซค์เล็กโมเปด รถจักรยานยนต์ที่ไม่มีด้านข้างพ่วง และรถฉุกเฉินต่างๆ สามารถใช้เส้นทางนี้ได้ แต่บางครั้งต้องดูรายละเอียดข้างล่างป้าย และมาสิ้นสุดที่ป้ายนี้ค่ะ และหากช่องจราจรอยู่บนทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์ จะต้องเป็นยานพาหนะที่สามารถขับได้อย่างน้อย สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจึงใช้ช่องนี้ได้ Kollektivfelt for buss og taxi กฎหลักคือรถประจำทางและรถแท็กซี่ที่มีไฟบนหลังคาสามารถวิ่งในช่องขนส่งสาธารณะที่มีป้ายแสดงนี้ ยานพาหนะเหล่านี้ เช่น รถไฟฟ้าชนิดต่างๆ มอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีข้างพ่วง รถโมเปด จักรยาน รถฉุกเฉินต่างๆ รถมินิบัสที่ได้รับอนุญาต และรถมินิบัสที่บรรจุสูงสุด สิบหก คน ที่บรรทุกผู้โดยสารอย่างน้อย เจ็ด คน นอกเหนือจากคนขับ สามารถใช้เส้นทางนี้ได้ ส่วนรถจักรยานยนต์ที่มี สาม หรือ สี่ ล้อ ไม่สามารถใช้ได้ และที่สำคัญ ถ้าอยู่ในเส้นทางหลวงพิเศษหรือทางมอเตอร์เวย์ ซึ่งเป็นยานยนต์ที่ขับได้ไม่ถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามใช้เส้นทางนี้เช่นกัน และสุดท้ายไปสิ้นสุดที่ป้ายนี้นะคะ Sambruksfelt ช่องจราจรที่ใช้ร่วมกัน ป้ายนี้จัดไว้สำหรับการบริการของรถบัสและรถแท็กซี่ รถไฟฟ้าต่างๆ รถมอเตอร์ไซค์ โมเปด จักรยาน รถฉุกเฉิน เช่น รถพยาบาล รถตำรวจ หรือรถดับเพลิง สามารถใช้เลนนี้ได้ และเลนนี้จะไปสิ้นสุดที่ Slutt for Sambruksfelt คือการสิ้นสุดของช่องจราจรนั่นเองค่ะ Gangvei ทางเดิน ป้ายระบุถนนที่สร้างขึ้นสำหรับคนเดินเท้า ป้ายยังระบุด้วยว่ากฎจราจรมีผลบังคับใช้เกี่ยวกับการใช้ถนน Sykkelvei ทางจักรยาน ป้ายระบุถนนที่จัดไว้ให้สำหรับนักปั่นจักรยาน ป้ายยังระบุด้วยว่ากฎจราจรเกี่ยวกับการใช้ถนนดังกล่าวมีผลบังคับใช้ Gang- og sykkelvei ทางเดินเท้าและทางจักรยาน ป้ายระบุถนนที่จัดไว้ให้สำหรับคนเดินเท้าและนักปั่นจักรยาน ป้ายยังระบุด้วยว่ากฎจราจรเกี่ยวกับการใช้ถนนดังกล่าวมีผลบังคับใช้ Sykkelfelt sideplassert เลนจักรยานด้านข้าง ป้ายระบุว่าบนถนนมีเลนสำหรับนักปั่นจักรยาน และป้ายยังระบุด้วยว่ากฎจราจรเกี่ยวกับการใช้ช่องทางจักรยานมีผลบังคับใช้ Gatetun ลานถนน ป้ายระบุลานถนนซึ่งเป็นพื้นที่จำกัดความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเครื่องหมายกำกับไว้สำหรับห้ามผ่านการจราจรทางเข้าและทางออก พื้นที่นี้สร้างมาเพื่อการพักผ่อนและรื่นเริง แต่ผู้ใช้ถนนก็สามารถขับรถไปที่นั่นได้เช่นกัน จะไม่มีการทำเครื่องหมายหรือแจ้งสิ่งกีดขวางในทางใดๆ และลานถนนนั้นจะไปสิ้นสุดที่ป้ายนี้ค่ะ Gågate ถนนคนเดิน ป้ายระบุเขตแดนสำหรับพื้นที่ที่ห้ามขับรถ เฉพาะคนเดินซึ่งกฎจราจรบนถนนคนเดินมีผลบังคับใช้ และไปจบที่ Slutt på gågate Blindvei ทางตัน ป้ายนี้หมายความว่าถนนถูกปิดโดยการจราจร หรืออาจจะเป็นที่พักและไม่มีทางออกนั่นเองค่ะ Blindvei ทางตันเช่นกัน แต่ป้ายนี้มีรูปจักรยานนั่นก็หมายความว่าถนนปิดการจราจร แต่เปิดให้คนเดินเท้าและนักปั่นจักรยานนั่นเองค่ะ Blindvei til venstre ทางตันทางด้านซ้าย ภาพนี้จะเป็นทางตันด้านซ้ายมือและมีรูปจักรยาน ป้ายนี้ระบุว่าทางข้ามด้านซ้ายถูกปิด แต่เปิดให้นักปั่นจักรยานและคนเดินเท้าค่ะ Gangfelt ทางม้าลาย ป้ายระบุทางข้ามถนนซึ่งผู้ขับขี่จำเป็นต้องหยุดหากมีคนเดินข้ามถนน Møteplass จุดนัดพบ จุดนัดพบเป็นสถานที่ที่คุณสามารถขับรถไปด้านข้างเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ขับขี่ที่ขับมาจะสามารถเข้าถึงได้บนถนนที่ทอดยาว ซึ่งถนนจะแคบ สถานที่นัดพบจะจัดอยู่ในพื้นที่ ซึ่งคุณสามารถเห็นการจราจรที่กำลังจะมาถึงในระยะทางที่ค่อนข้างยาว คุณจึงสามารถขับรถเข้าไปในสถานที่นัดพบได้ทันท่วงที จุดนี้ผู้ขับขี่อาจจะจอดนัดพบหรืออาจรถเสียหรืออีกหลายกรณีค่ะ Enveiskjøring การจราจรทางเดียว ป้ายนี้ระบุว่าอนุญาตให้ขับรถในทิศทางของลูกศรจนถึงทางแยกแรก Valgfritt kjørefelt เลนเสริม ป้ายระบุว่าผู้ขับขี่สามารถขับผ่านตามเลนที่ต้องการ ป้ายจะวางตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ Sammenfletting ทางประสาน ป้ายนี้เตือนว่าระหว่างสองเลนกำลังจะมารวมตัวเป็นหนึ่งเลน หลายคนไม่แน่ใจเมื่อเจอป้ายนี้ว่าจะทำอย่างไร ข้อที่หนึ่ง ผู้ขับขี่ที่ต้องการจะเปลี่ยนเลนมีหน้าที่ให้ทางแก่ผู้ที่จะเข้ามาอยู่ในเลน หรือผู้ที่จะมาถึงก่อน ข้อที่สอง ควบคุมความเร็วกับรถของคุณให้สอดคล้องกับความเร็วของรถคนอื่น ข้อที่สาม มีความรอบคอบกับรถรอบข้าง และสังเกตเช็คกระจกภายในและภายนอกและจุดบอดต่างๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็นหลายๆ ครั้งก่อนตัดสินใจเข้าเลนนั้นๆ Fartsøkningsfelt med fletting ช่องเพิ่มความเร็วเพื่อประสานกัน คือช่องเพิ่มความเร็วเพื่อที่จะเข้าในเลนอื่นๆ ดูภาพข้างล่างนะคะ เลนด้านขวารถสีเขียวและแดงกำลังจะสิ้นสุดช่องทาง และจะมาประสานเข้ามารวมกับเลนด้านซ้าย รถสีเขียวและแดงจะมีหน้าที่ให้ทางแก่เลนด้านซ้ายก่อน โดยการชะลอแล้วรีบขับอย่างรวดเร็วโดยเข้าไปเลนด้านซ้ายตามลำดับ Kjørefelt slutter การสิ้นสุดของเลน ผู้ใช้ถนนที่ขับในเลนที่กำลังจะสิ้นสุดช่องทาง มีหน้าที่ให้ทางแก่ผู้ขับขี่ในเลนที่อยู่ติดกัน ดูรูปข้างล่างนะคะ ป้ายพื้นหลังสีเหลืองคือป้ายแบบชั่วคราว เช่นเกี่ยวกับงานถนนนั่นเองค่ะ Kjørefelt begynner การเริ่มเลนใหม่ ป้ายนี้ใช้เพื่อแสดงว่าช่องทางใหม่กำลังจะเริ่มต้น ในส่วนถนนนอกทางแยก ป้ายจะแสดงให้เห็นที่จุดเริ่มต้นของช่องแซงปกติ Påkjøring fortsetter i eget kjørefelt ทางเข้ายังคงดำเนินต่อไปในช่องของตัวเอง ป้ายนี้แสดงให้เห็นว่าช่องทางของถนนมารวมกันกับอีกช่องทางหนึ่งไปในทิศทางเดียวกัน Kjørefelt inndeling การแบ่งเลน ป้ายนี้ใช้แสดงการใช้ช่องทางพิเศษบนถนนที่ทอดยาวทางแยกด้านนอก ป้ายนี้ไม่ควรใช้เพื่อระบุจำนวนช่องจราจรและการใช้งานหน้าทางแยก Endret kjøremønster รูปแบบการขับขี่ที่เปลี่ยนแปลง ป้ายจะแสดงคำแนะนำช่องทางพิเศษ ซึ่งเกี่ยวข้องกับงานบนถนน เช่น เลนจะถูกโอนไปฝั่งตรงข้ามของส่วนกลาง หรือเลนจะเลี้ยวออกนอกสถานที่ที่ทำงานอยู่ Automatisk trafikkontroll ควบคุมการจราจรอัตโนมัติ หรือ Fotoboks กล้องที่มีความเร็วสูง ป้ายระบุว่าจะมีการควบคุมการจราจรอัตโนมัติ หมายความว่าภายในระยะทางที่กำหนด ความเร็วของรถจะถูกวัดด้วยเลเซอร์ และถ้าความเร็วเกินขีดจำกัด ความเร็วบวกค่าบริการ จากนั้นรถจะถูกถ่ายภาพ และคุณจะได้รับค่าปรับทางไปรษณีย์ ใบขับขี่สามารถถูกเพิกถอนได้หากคุณขับรถความเร็วเหนือขีดจำกัด Videokontroll การควบคุมด้วยวิดีโอหรือวิดีโอโอเวอร์วอล์กนิงกล้องวงจรปิด ป้ายจะตั้งขึ้นที่หน้าตู้เก็บค่าผ่านทาง พร้อมวิดีโอควบคุมช่องการชำระเงิน ป้ายจะถูกตั้งไว้ที่อื่นเช่นกันด้วยการควบคุมวิดีโอหรือกล้องวงจรปิด ถ้าหากมีคนหรือยานพาหนะผ่านกล้องจะบันทึกภาพไว้ Parkeringstillatt อนุญาตให้จอด ป้ายอนุญาตให้จอดริมถนนในที่ที่มีป้ายระบุ หรือในพื้นที่นั้นๆ หากมีที่จอดรถก็สามารถจอดรถได้ถ้าหากไม่ละเมิดกฎจราจรเกี่ยวกับการหยุดรถหรือการจอดรถ ใต้ป้ายส่วนใหญ่จะมีเครื่องหมายยานพาหนะหรือกำหนดเวลาที่สามารถจอดได้ ป้ายนี้จะได้ใช้ได้จนถึงข้อแรก แยกที่ใกล้ที่สุด ข้อที่สอง ป้ายจอดรถใหม่ ข้อที่สาม ป้ายห้ามหยุดรถ ข้อที่สี่ ป้ายห้ามจอดรถ ข้อที่ห้า ป้ายห้ามจอดรถโซนต่างๆนั่นเองค่ะ สุดท้าย opplysningstavle ป้ายกระดานข้อมูล ป้ายนี้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพถนนและการจราจรที่สัญญาณจราจรอื่นๆไม่สามารถสื่อได้ เพื่อแจ้งข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการจราจรต่อนักท่องเที่ยว ป้ายจะมีพื้นเป็นสีน้ำตาล ป้ายสำหรับใช้ชั่วคราวจะมีพื้นหลังสีเหลืองกระดานดำ และสัญลักษณ์หรือข้อความสีดำ ส่วนข้อมูลการขับรถ ป้ายจะมีพื้นสีส้มกระดานสีดำ และสัญลักษณ์หรือข้อความสีดำ
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านก็คงจะเริ่มเก่งเรื่องป้ายแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้ว คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปเจอป้ายที่ชื่อว่า vikepliktskilt นะคะ และอื่น ๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ